ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย ในวันนี้ผมมีข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่มาอัปเดตให้คุณผู้ชมทุกท่านรับชมกัน นั่นก็คือข่าวของรถจักรยานยนต์ Honda ซึ่งนั่นก็เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆเลยกับ All New Honda CB350 H'ness รถมอเตอร์ไซค์สไตล์เรโทรที่แฝงไปด้วยความโมเดิร์น มันเพิ่งเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่ประเทศอินเดียเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้ สำหรับข้อมูลในเบื้องต้นของเจ้า All New CB350 รุ่นใหม่นี้นั้น ทาง Honda ได้ปลุกปั้นมันกับมือเพื่อที่จะมาตีตลาดในกลุ่มของ Royal Enfield 350 ซึ่งเป็นรถในสไตล์ Pure Classic และในตลาดหลักๆของรถคันนี้จึงอยู่ที่ประเทศอินเดียครับ เพราะว่ามันถูกเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่ประเทศอินเดีย และมันถูกจัดกลุ่มอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมของทางค่ายปีกนก เพราะว่ามันจะทำตลาดภายใต้แบรนด์ Honda Big Wing India เมื่อเรามาเริ่มไล่กันที่ดีไซน์รอบคันเนี่ย จะพบว่ามันถูกออกแบบมาให้มีความเป็นมอเตอร์ไซค์สายเรโทรเป็นหลักมากกว่าทิศทางของสาย NSC หรือ Neo Sport Cafe อย่างตระกูล CB-R ในบ้านเรา ประกอบไปด้วย CB 150R CB 300R CB 650R แล้วก็ CB 1000R เพราะรถพวกนั้นครับได้พัฒนาเริ่มต้นมาจากทีม R&D ในบ้านเรา ซึ่งจะเห็นกันได้ชัดๆเลยครับว่า CB 350 คันนี้เนี่ยออกแบบทิศทางมาในแบบของ CB 100 EX ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไฟหน้าทรงกลมแต่ปรับมาใช้หลอดแบบ LED ทางด้านใน ถังน้ำมันทรงคลาสสิก ชุดเฟรมแบบกึ่งเปลคู่ ท่อไอเสียชุบโครเมียมทั้งเส้น ที่ถูกออกแบบมาอย่างดีเพื่อให้มันมีซุ้มเสียงแห่งความเป็นเอกลักษณ์ รวมไปถึงเบาะนั่งยาวตอนเดียวไม่ได้มีแฟริงบั้นท้าย หรือทำเบาะแยกแบบ 2 ตอนสไตล์สปอร์ตรหัส R ชุดหน้าจอมาตรวัดก็เป็นลูกผสมระหว่างมาตรวัดความเร็วแบบเข็มบอกความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีการใช้จอ LCD สำหรับแสดงผลข้อมูลแบบ MID เพื่อแสดงผลเป็นตัวเลขดิจิตอลทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมัน ตำแหน่งเกียร์ รวมไปถึงโอโดมิเตอร์แล้วก็ set trip และไม่เพียงเท่านั้นครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตกันดีๆ ก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ผ่านระบบสัญญาณบลูทูธได้ เพื่อเข้าถึงระบบสั่งการด้วยเสียงเป็นครั้งแรกของโลกในคลาสนี้ นอกจากนี้ด้านมาตรฐานระบบความปลอดภัยของ CB350 เนี่ยก็จะเสริมด้วยระบบ Traction Control พร้อมกับระบบ ABS เข้ามาเป็นมาตรฐานสำหรับความปลอดภัยของรถในพิกัดระดับ 300 cc ยุคใหม่ ขณะในส่วนของเรื่องเครื่องยนต์เนี่ย Honda CB350 ใหม่รุ่นนี้จะเป็นแบบสูบเดียวลูกเล็กชักยาว ระบายความร้อนด้วยอากาศ และมันเป็นบล็อกใหม่หมดจด มีความจุจริงอยู่ที่ 348 cc สามารถทำกำลังสูงสุดได้ที่ 21 แรงม้าและแรงบิดอีก 30 นิวตันเมตร และณขณะนี้ทางค่ายเนี่ยยังไม่ได้มีการระบุสเปคทางเทคนิคอื่นใดของเจ้า All New CB350 คันนี้ รวมไปถึงราคาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ หากทางทีมงาน MotoRival เราได้รับข้อมูลเพิ่มเติมอย่างใด เราจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ แล้วคำถามที่ว่า Honda CB350 คันนี้จะมีโอกาสที่จะทำตลาดในประเทศไทยหรือไม่ ทางผมต้องขอเรียนไว้อย่างนี้ครับว่า จริงๆแล้ว CB350 คันนี้ครับ เขาพัฒนาเพื่อมาตีตลาดอินเดียโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่ามันจะมาในไทยไหม ส่วนตัวผมมองว่ามันยังไม่ได้ถูกพัฒนามาเพื่อทำตลาดในประเทศไทย ซึ่งจะเห็นได้จากตัวเลขพิกัดความจุรวมไปถึงการวางจำหน่ายใน Honda Big Wing ถ้าเป็นบ้านเราครับ รถที่จะจำหน่ายใน Honda Big Wing เนี่ยก็จะเป็นรถพิกัดในตั้งแต่ 400 cc ขึ้นไป เอาเป็นว่าถ้าผมได้พบเจอกับผู้บริหารทาง Honda เมื่อไหร่ ไว้จะแกล้งยิงคำถามนี้ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันครับ และเพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ จากทางเรา ผมขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านครับ ช่วยกดไลค์และกด See First ที่ Facebook Fanpage MotoRival ของเราด้วย ในขณะที่ YouTube Channel MotoRival นี้ก็ขอฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆจากทางเราครับ วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ